สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เตรียมพร้อมก่อนสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในหัวข้อเมื่อวันศุกร์นะคะ เมื่อวันศุกร์ครูทิ้งท้ายไปในจุดที่เป็นความยาวรอบรูปใช่ไหมคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะ เป็นโจทย์ปัญหานะคะ เดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของพื้นที่นะคะ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาของพื้นที่นะคะ มันก็จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง แต่นักเรียน ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ถ้านักเรียนตั้งใจฟังให้คุณครูให้ดีๆนะคะ นักเรียนก็จะเข้าใจได้ว่าข้อนี้มันเริ่มต้นทำยังไงนะคะ ดูจากโจทย์นะคะที่บอกว่าพีระใช้เชือกทั้งหมด สามสิบ เมตร ขึง ล้อมรอบบริเวณเพื่อทำสวนหย่อมรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน โดยให้ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันคู่หนึ่งยาว หก เมตร และอีกคู่หนึ่งห่างกัน ห้า เมตร สวนหย่อมนี้มีพื้นที่เท่าใดอ่า ข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนดูเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานใช่ไหมคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะคะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้อ่าอันนี้คือรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ โดยใช้เชือกทั้งหมดสีน้ำเงินตรงนี้คือ สามสิบ เมตรนะคะ ด้านตรงข้ามคู่หนึ่งนะคะ ยาว หก เมตรนะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยด้านตรงข้ามมันจะต้องยาวเท่ากันอยู่ละนะคะ ด้านนี้ก็ต้องเท่ากับด้านนี้ ด้านนี้ก็เท่ากับด้านนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สมมุติว่า คุณครูให้ด้านที่เป็นหนึ่งขีดเนี่ยยาว หก เมตรก็แล้วกันนะคะ อ่า เสร็จแล้วทีนี้บอกว่า และอีกด้านและ และด้านอีกคู่หนึ่งห่างกัน ห้า เมตร และอีกด้าน ห่างกัน ห้า เมตร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รูปมันอาจจะไม่สัมภาษณ์ให้ตรงนี้ให้ <laughs> มันอาจจะไม่สมมาตรไม่ make sense เนาะอันนี้ตรงนี้ให้เป็น หก เมตรก็แล้วกันนะคะ และอีกคู่หนึ่งห่างกัน ห้า เมตรห่างกันก็คือ คู่ที่มันยาว หก เมตรเนี่ยมันไม่ได้บอกความห่างมาแต่คู่ที่หนึ่งขีดตรงนี้มันบอกว่ามันห่างกัน ห้า เมตร แสดงว่าครูก็จะลากมาแบบนี้แล้วมาตั้งฉากตรงนี้นะคะ ก็คือห่างกันอยู่ ห้า เมตรแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ สูตรในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตรงนี้นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เราก็จะหาจากฐานคูณสูงใช่ไหมคะ ฐานคูณสูง ถ้าดูจากภาพนักเรียนรู้แล้วว่าความสูงมันคือสีแดงตรงนี้อ่า ฐานมันคือตรงไหนก็คือส่วนที่เป็นหนึ่งขีดตรงนี้นี่หนึ่งขีดตรงนี้ใช่ไหมคะฐานแต่เราไม่ได้รู้มาใช่ไหมคะแต่เราสามารถดูจากความยาวรอบรูปได้นะคะซึ่งตอนนี้ความยาวรอบรูปทั้งหมดสีน้ำเงินกรอบข้างนอกทั้งหมดเนี่ยก็คือหกเมตรเอ้ยโทษทีค่ะสามสิบเมตรแต่เขาเอาไปแล้วหกเมตรหกเมตรใช่ไหมคะแสดงว่ามันก็เอาไปแล้วสิบสองเมตรอ่าดังนั้นด้านที่เป็นหนึ่งขีดตรงนี้นะคะก็จะเหลืออีกกี่เมตรก็หาจากอะไรก็จะหาจากสามสิบเนี่ยไปลบกับสิบสอง สิบสองมาจากไหนก็มาจากหกบวกหกนะคะหกบวกหกตรงนี้นะคะอ่าดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิบแปดเมตรที่เหลืออยู่นะคะเสร็จแล้วมันเหลืออยู่กี่เส้นมันเหลืออยู่สองเส้นใช่ไหมคะดังนั้นมันก็แบ่งครึ่งกันหรือหารสองนั่นแหละนะคะสิบแปดหารสองก็ได้เท่ากับเก้าอ่าเท่ากับเก้านะคะอ่าดังนั้นตรงนี้ฐานจะเป็นเก้าทันทีนะคะฐานก็จะเป็นเก้าทันทีดังนั้นนักเรียนก็มาแทนค่าลงไปในสูตรว่าสวนหย่อมตรงนี้นะคะพื้นที่สวนหย่อมนะคะอ่าพื้นที่สวนหย่อมก็จะเป็นเก้าคูณกับห้าก็จะได้เท่ากับสี่สิบห้าตารางเมตรนั่นเองนะคะดังนั้นตอนนี้นะคะพื้นที่ของสวนหย่อมเราก็หาได้สี่สิบห้าตารางเมตรแบบนี้นะคะอ่าโอเคนะคะอันนี้คือโจทย์ปัญหาในพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะทีนี้ไปดูกันในหัวข้อของปริซึมนะคะแต่ก่อนที่จะมาดูกันในหัวข้อของปริซึมนะคะนักเรียนเปิดย้อนไปในหนังสือของนักเรียนก่อนนะคะตรงบทที่แปดนะคะในบทที่แปดตรงนี้นะคะจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับปริซึมนะคะปริซึมนั้นนะคะจะเป็นรูปร่างลักษณะของรูปเลขาคณิตสามมิติก็คือโฟกัสตรงนี้นะคะถ้าเป็นสองมิติตรงนี้นะคะจะเป็นเลขาคณิตสองมิติก็จะมีเฉพาะความกว้างกับความยาวนะคะแต่ถ้าเป็นวงกลมที่ครูวงตั้งแต่ที่แรกตรงนี้นะคะสามมิติก็คือมีกว้างยาวก็จะบอกความลึกความสูงอะไรได้หมดเลยนะคะแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้นะคะอ่าปริซึมนะคะปริซึมนะคะรูปเลขาคณิตสามมิตินะคะก็จะมีทรงกลมมีทรงกระบอกนะคะปริซึมจะอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียนอ่าปริซึมนะคะลักษณะของเขาก็คืออ่าจะมีส่วนของที่เป็นหน้าตัดหรือฐานตรงนี้เป็นรูปเดียวกันนะคะอ่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะมีหัวกับ มีข้างหน้ากับข้างหลังนะคะ สี่เหลี่ยมก็จะมีข้างหน้ากับข้างหลัง ห้าเหลี่ยมก็จะมีข้างหน้ากับข้างหลังทุกทั้งสองรูปนี้จะมีขนาดที่เท่ากันนะคะอ่าอันนี้จะเป็นปริซึมนะคะ ส่วนที่เขาไม่ได้ระบายสีเป็นโปร่งๆตรงนี้เราจะเรียกว่าหน้าข้างนะคะ หน้าข้างก็ขึ้นกับว่า ขึ้นอยู่กับว่าหน้าตัดเป็นรูปอะไรนะคะ ถ้าหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะจำนวนหน้าของเขาก็จะมีอยู่สามหน้านะคะ หน้าข้าง ถ้าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม หน้าข้างก็จะมีอยู่สี่หน้า ถ้าหน้าตัดเป็นรูปห้าเหลี่ยม หน้าข้างก็จะมีอยู่สี่หน้าแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้คือปริซึม แต่ถ้าเป็นทรงกรวยนะคะอ่าหน้าตัดของเขาจะเป็นรูปวงกลมนะคะ ส่วน หน้าข้างตรงนี้นะคะ เมื่อคลี่ออกมานะคะ จะเป็นรูปเกือบเกือบวงกลมนะคะ เกือบวงกลมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เกือบวงกลมจะไม่เป็นวงกลมเต็มวงนะคะ แต่ถ้าเป็นพีระมิดนะคะ พีระมิดอ่าก็จะมียอดแหลมนะคะ แล้วก็หน้าข้างก็จะเป็นรูปเลขาคณิตสองมิติขึ้นอยู่กับว่า จำนวนหน้าของหน้าข้างเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าฐานเป็นรูปอะไรนะคะ ถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองตรงนี้ หน้าข้างที่เป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สี่หน้า อันนี้หนึ่งหน้า สองหน้า อ่ะ ข้างหลังนี้สามหน้า แล้วก็ข้างหลังนี้อีกก็เป็นสี่หน้าแบบนี้นะคะอ่ะ แต่ถ้าเป็นฐานเป็นห้าเหลี่ยมนะคะ หน้าข้างตรงนี้นะคะ หน้าข้างตรงนี้ก็จะมีอยู่ห้าหน้า และทุกๆหน้าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดนะคะ อ่า อันนี้คือพีระมิดนะคะ อ่า ถ้าเป็นลักษณะ อ่า ที่ อ่า เป็นปริซึมนะคะ อย่างรูปแรกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมกี่เหลี่ยมล่ะ อันนี้ก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็เป็นปริซึมหกเหลี่ยมนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เท่ากันทุกหน้าเลยจะเป็นลูกบาศก์นะคะ เป็นลูกบาศก์นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายนะคะ ปริซึมสามเหลี่ยม หน้าตัดหรือฐานก็จะเป็นส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ นี่ส่วนสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ส่วนหน้าข้างก็จะเป็นสีเหลืองที่ลูกศรชี้แบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ฐานหรือหน้าตัดก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็คือสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ หน้าข้างก็จะเป็นสีสีเหลืองนะคะ ก็จะมีอยู่สีหน้านะคะ แบบนี้นะคะเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ไปดูข้อสอบกันดีกว่าค่ะ อ่ะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่าปริซึมหกเหลี่ยม มีหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกี่หน้านะคะ ปริซึมหกเหลี่ยมแสดงว่าฐานของเขาก็เป็นรูปหกเหลี่ยมถูกไหมคะ อ่า เป็นรูปหกเหลี่ยมนะคะ ฐานจะเป็นรูปหกเหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ ส่วนหน้าข้างนะคะ หน้าข้าง อ่า ถ้าหน้าข้าง ถ้าเราวาดขึ้นไปประกอบเป็นทรงขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ อืม เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบนี้รูปมันอาจจะไม่สวยนะคะนักเรียน อ่า อ่า แบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ หน้าข้างถ้าเราคลี่ออกมานะคะ อ่า ถ้าเราคลี่ออกมาหรือผ่ามันออกมานะคะ อ่า หรือแยกส่วนมันออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าตัดหรือฐานนะคะ ถ้าเราคลี่มันออกมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ ดังนั้นคำตอบเขาถามว่า เอ้ย คำถามเขาถามว่า อ่า มีหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกี่หน้า อ่า ก็คือ หก หน้านะคะ มีหกหน้า เพราะว่าหน้าข้างของรูปปริซึมหกเหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ อ่า โอเคนะคะ หกหน้า ต่อไปปริซึมที่มีหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานกี่หน้า ปริซึมที่มีหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะเป็นแบบนี้เนอ นี่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากปึ๊บ อ่า และหน้าข้างนะคะ หน้าที่มีรูปหน้าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีกี่หน้า ไอ้รูปที่เป็นหน้าตัดหรือฐานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานด้วยนะคะ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันนะคะ อืม เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกัน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้นะคะ ถ้าเป็นหน้าตัดหรือฐานมันก็จะมีอยู่สองหน้าที่มันเหมือนกัน ถูกไหมคะ อ่า มันก็จะมี สองหน้าที่มันเหมือนกัน ดังนั้นก็นับเป็นสองละ ส่วนหน้าข้างใช่ไหมคะ หน้าข้างก็จะเป็นแบบนี้ หนึ่งอัน สองอัน สามอัน แล้วก็สี่อัน ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ดังนั้นก็จะมีหน้าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานทั้งหมดหกหน้า นะคะ อันนี้ต้องจินตนาการนิดนึงนะคะ ถ้าจินตนาการไม่ได้ก็ต้องวาดรูปแบบนี้นะคะ วาดไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอเพียงแค่ว่าเออมันบอกว่าอันนี้ถ้าเอามาประกอบกันแล้วปุ๊บมันจะเป็นรูปทรงยังไงนะคะ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสาม ปริซึมที่มีจำนวนหน้าที่น้อยที่สุดก็คือปริซึมอะไรมีทั้งหมดกี่หน้า ปริซึมที่มีจำนวนหน้าน้อยที่สุดคือปริซึมอะไรมีทั้งหมดกี่หน้า ถ้านักเรียนดูจาก เมื่อกี้ อ่าเมื่อกี้ปริซึม นะคะนี่ปริซึม ที่มีจำนวนหน้าน้อยที่สุด อ่าไล่มาเลยก็คืออันแรกตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือปริซึมสามเหลี่ยมมีจำนวนหน้าน้อยที่สุดเพราะอะไรก็ลองนับดูก็ได้อ่าถ้านับดูสามเหลี่ยมก่อนเลยนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ อ่าตรงนี้ก็หนึ่ง สองใช่ไหมคะอ่าแล้วที่เป็นสี่เหลี่ยมอีกล่ะก็ข้างหน้านี้สามข้างๆนี้สี่อันนี้ห้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมตรงนี้หนึ่ง สองใช่ไหมคะแล้วด้านข้างตรงนี้อีกสี่ก็เป็นหกก่อนหนึ่งเอ้ยโทษทีค่ะ สาม สี่ ห้าแล้วก็หกใช่ไหมคะถ้าเป็นปริซึมหกเหลี่ยมยิ่งแล้วไปใหญ่เลยตรงนี้หนึ่ง สองใช่ไหมคะแล้วหน้าข้างมีอีกหกหน้าก็จะเป็นแปดใช่ไหมคะอ่าตรงนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่มีแปดดังนั้นคำตอบก็คือปริซึม สามเหลี่ยม นะคะ อ่าปริซึมสามเหลี่ยม อ่าวาดรูปก็ได้นะคะ อ่าอันนี้สามเหลี่ยมที่เป็น หน้าตัดหรือฐานใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็หน้าข้างที่เป็นด้านข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะอ่าแบบนี้นะคะอันนี้คือปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปลูกบาศก์มีจำนวนมากจำนวนหน้ามากกว่าปริซึมสามเหลี่ยมกี่หน้า ลูกบาศก์นะคะก็จะมีทุกๆหน้าที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะคะอ่าจัตุรัสแบบนี้นะคะอ่าก็จะมีหน้าทั้งหมดอยู่หกหน้าใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะคะปริซึมสามเหลี่ยมก็หนึ่งหน้าใช่ไหมคะ สองหน้า อ่า สามหน้า สี่หน้าห้าหน้าใช่ไหมคะอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองฝาบนฝาล่างใช่ไหมคะข้างหน้านี้สามตรงนี้สี่ข้างหลังห้าแล้วก็หกแต่ถ้าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองอ่าข้างล่างสามข้างๆตรงนี้สี่ ข้างๆตรงนี้ห้าอ่ามีอ่ามากกว่าอยู่หนึ่งหน้านั่นเองนะคะ อ่าหนึ่งหน้านะคะ อ่าแบบนี้นะคะอันนี้ต้องเป็นจินตนาการในเรื่องของรูปทรงถ้านักเรียนจำรูปทรงได้นักเรียนก็จะทำแบบฝึกหัดตรงนี้ได้นะคะ อ่า ต่อไปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความกว้างยี่สิบสี่ความยาวห้าสิบและความสูงสามสิบสองมีปริมาตรเท่าใดปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมนะคะอ่าปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่า อ่าก็จะหาจากกว้าง คูณ ยาว คูณ สูง ซึ่งตอนนี้กว้างก็คือ ยี่สิบสี่ ยาวก็คือ ห้าสิบ สูงก็คือ สามสิบสอง นะคะ อ่า ยี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็คูณ สามสิบสอง อ่า ยี่สิบสี่ คูณ ห้า ก่อนก็ได้ แล้วก็เติม ศูนย์ เอานะคะ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ห้า สอง สิบ บวก สอง เป็น สิบสอง เติม ศูนย์ หนึ่ง ตัว เพราะว่าตรงนี้คือคูณ ห้าสิบ อันนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ละ ต่อไป หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ สามสิบสอง นะคะ อ่า นักเรียนก็คิดเป็น สามสิบสอง คูณกับ สิบสอง ก็ได้นะคะ แล้วก็เติม ศูนย์ สอง ตัวให้ทีหลังนะคะ ท่องไม่สู่คูณ สิบสอง เลยก็ได้เก่งแล้ว ป.ห้า นะคะ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง นะคะ สิบสอง สาม สามสิบหก บวก สอง เป็น สามสิบแปด แล้วก็เติม ศูนย์ สอง ตัวแบบนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย หน่วยนะคะ ของปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์ แล้วก็ตามด้วยหน่วยของความยาวนั้นๆ ก็คือเซนติเมตรนะคะ อ่า เซนติเมตรเนาะ อ่า โอเคนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ